สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะ วันนี้อยู่เกม Minecraft นะครับ EP ที่ 20 แล้วนั่นเองนะครับ โอ้โห มาได้ขนาดนี้แล้วนะครับ โอ้โห ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากเลยที่คอยติดตามผลงานคลิปของผมมาเนาะก็ ขอขอบคุณมากเลยนะครับ ก็มาเดี๋ยว EP นี้เราก็จะมาทำต้นไผ่นั่นเอง เอ้ยต้นอ้อย มีคนบอกด้วยว่า มันไม่ใช่นี่ มันไม่ใช่ไผ่ มันคืออ้อยนั่นเองนะครับก็ขอขอบคุณคอมเมนต์นี้มากเลยนะครับ ก็ที่คอยบอกนะครับ โอเคมา เดี๋ยวเราจะมาทำให้เสร็จแบบ 100%กันเลยนั่นเองครับ อย่างแรกคือ redstone เราต้องใช้ redstone นะครับ ก็ทำการเตรียมของมาไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเอาอาวุธไว้ในนี้ก่อน เพราะว่าอันนี้กล่องเก็บอาวุธนะ กล่องเก็บ มันไม่เชิงอาวุธอะมันกล่องเก็บของ ของที่มันเป็นอาวุธมากกว่า โอเค เอาเหล็กไปได้เลย เอาเหล็กฝากไว้ เอาถังน้ำฝากไว้ด้วย โคตรเยอะเลย โอเค ก็จะ เอาไม้เผื่อด้วย อันนี้ก็ทำการคราฟมาเพิ่มนั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ท็อตแบบน้อยมาก ตอนนี้ผมก็ มีไม้อยู่64อันนะครับผม โอเคมา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า นี่คือไปเอามาหมดบ้านแล้ว โอเคมา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เราจะทำวงจรยังไงกันดี วงจรอ่ะ ขอ โอ้โห ใช้หินอีก เฮ้ย เฮ้ย เอ๊ะ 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 โอ้ไม่มี pickaxe เนอะลืมเอามา โอ้ย ลืมอีกแล้ว คลิปผมก็จะไปเรื่อยๆนะสำหรับใครที่แบบอยาก เขาเรียกอะไรนะสำหรับใครที่ติดตามผลงานผมมาตลอดนะ น่าจะรู้นะว่าคลิปผมพัฒนาขึ้น นิดหน่อย ได้แค่คำว่านิดหน่อย เดี๋ยวหาว่าชมตัวเองอีก โอเคโอ เค เดี๋ยวผมไม่แน่ใจนะว่า EP ต่อไปจะเป็นอะไรนะครับ EP ต่อไปอาจจะเป็นแบบว่า ยังไงนะ อาจจะแบบขยายฟาร์ม iron golem นิดหน่อยเพราะเนื่องจากว่า เฮ้ยหรือว่าจะเอาเอ๊ะหรือว่าอาจจะเอา NPC มาไว้ที่บ้านนะครับ อาจจะเป็นอย่างนั้นแทน เพราะเนื่องจากว่าตอนนี้คือแบบ villager คือแบบอยากให้มันอยู่ที่บ้านเนี่ยเวลาจะให้ของกิน เวลาจะให้ของกินมัน เอ้ย เวลาจะให้มันมีลูกนี้ เราต้องจำเป็นที่จะต้องใช้อาหารเนาะ ใช้อาหารอย่างเงี้ยให้มัน แล้วซึ่งมันเปลืองมากๆ แต่ไม่เป็นไร เนื่องจากว่าผมก็พอมีเยอะอยู่ เดี๋ยวอาจจะมีฟาร์ม potato นะครับ โอเค เอาง่ายๆคือเอา NPC มาใช้แรงงาน <laughs> โอเคมา เรามาเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่า ลิ้นพัน <laughs> โอเค มาเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่า โอเค มาโอ้ย ลืม potato ผมตอนแรกจะมาเอา ให้จะมาหิน จะเอาหินอย่างเดียว กลับว่ามาทำอะไรเยอะแยะเนี่ย โอเค มากันเลย โอเค โอ้โห เดี๋ยวเสียงเพลงมันดังกว่า เดี๋ยวทำให้มันแบบไม่ได้ค่อยได้ยินเสียงผมไง ผมอาจจะแบบ มันอาจจะมีเสียงลมนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะพัฒนาให้มันมีเสียงลมเนาะ โอเค อย่างแรกเลยคือ นี่ แล้วก็ นี่ โอเค นี่ ผมจะตั้งสวิตช์ไว้ไหนดี เก็บวางไว้นี่ อย่างแรกคือต้องใช้กระจก แล้วก็เดี๋ยวทำพื้นที่เพื่อวาง hopper โอเค เพื่อวาง hopper เดี๋ยวก็ ขุดนี้ แล้วผมต้องทำการทำให้ redstone มันไปเคลื่อนที่ตามไปได้ด้วยนะ อ่ะ เช็คดูนะว่าได้หรือเปล่า อ่ะ ได้ นี่คือไฟมันไปได้ โอเค ผมจะสร้างอย่างนี้เพื่อที่จะไม่ให้มันเห็น redstone ไม่ให้เห็นวงจรนะ เพื่อความสวย โอเค ฮึบ อ่ะฮะ แล้วก็จะได้ลักษณะนี้ อ่ะ ระวัง redstone ฮึบ โอเค แล้วก็ลอง นี่เจอละ ฮึบ ฮึบ โอเค นี่ นับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกอันนี้ โอเค ก็จะลักษณะนี้ ทุบไปทีหนึ่ง โอเค แล้วเพื่อไม่ให้มันแบบเห็น จะทำให้มันสวยสวยหน่อย โอ้ย โอ้ย ได้ยินเสียง ถ้ามันมีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค ผมขอย้ำไว้ก่อนนะว่า redstone จะ เดินทางได้แค่ ไฟมันจะไปถึงได้แค่16บล็อกนะ แล้วใครที่ อยากจะทำ redstone แบบไปไกลสักนิดนึงก็ ใช้ให้ ต้องรู้ด้วยนะว่ามันไปไกลได้แค่ไหน โอเคแล้วก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ แค่นี้ก็ได้แล้ว นะครับ แล้วทำการ เพื่อให้มันแบบสว่าง ปักท็อตไปทีนึงโอเคเนี่ยเราไม่ได้ตรงมาตรง hopper ของเรา โอเคมา โอ้โหมืดซะเละโอ้โห มืดซะแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะ ตัดไปตอนที่ เอาเหล็กเลยกันเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอให้เช้าก่อน เดี๋ยวผมรอเช้าก่อน
Respawn point set Respawn point set
โอเคมา เดี๋ยวผมกลัวคลิปมันจะน่าเบื่อเกินไปงั้นขอเร่ง speed คลิปแล้วกันเนาะเพื่อจะเพิ่มความเร็วโอเคไป โอเคมาเรากลับกันมาแล้วนะครับโอเคมา เราต้องจำเป็นที่จะต้องใช้นี่โอ เคแล้วก็อุดได้แล้วโอเค มาเดี๋ยวผมขอทำการปูพื้นก่อน ปูพื้นให้มันแบบ ดูแบบน่าอยู่ขึ้นหน่อยดูแบบหรูขึ้นหน่อย โอเค ผมเล่นคนเดียวนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ สำหรับใครที่เป็นผู้ติดตามใหม่นะ ผมเล่นคนเดียวเลยนะ แล้วที่ดูเล่นคนเดียวเล่นโคตรยาก ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็คือการกดไลค์และ กดติดตาม โอเคมา ปูพื้นกันแมบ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 โอ้ยโอ้ยแหลก โอเค ฮึบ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 โป๊ะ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 โอเค เคาะเข้าไปทีนึง จะเคาะทำไม โอเคเฮ้ย เหมือนจะไม่พอนะคืออีกเรื่อง เฮ้ยพอว่า โอเค พอดีเป๊ะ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 เลย โอเค แล้วก็ วิธีการวาง hopper ของผมนะก็คือ ผมอาจจะวางให้มันแบบ ขึ้น ผมขอ วาง hopper ยังไงดี อ่ะ ผมขอวาง hopper เป็น ยังไงดี โอเค แล้วก็จะ เอ้ยผมจะวางกล่องยังไงดีเอาผมจะวางกล่องอย่างนี้กัน โอเค วางไว้มุมหนึ่ง โอเค แล้วก็เพื่อที่จะ อ่ะฮะแล้วผมก็จะวางให้ โอ้โหไม่ได้อ่ะ เออไม่เป็นไรอันนี้ถือว่าเสริมไว้แล้วกันเสริมกล่อง โอเคเผื่อมันแบบติดเนี่ยเผื่อมันติด ทุบอันนี้ออก แล้วก็ เคาะอันนี้ทิ้งแล้วก็ปิดทีนึง โอเค มันเปิดกล่องไม่ได้ อ่าฮะ เฮ้ย แปลกๆเอ้าก็ไม่ได้ ผมจะต้อง ไม่เป็นไร โอเค ผมจะต้องทำการ ฮัลโหลนะต้องทำการใช้บันได โอ้โหหาเรื่องให้เอาของอีกแล้วแล้วโทรศัพท์ผมยิ่งรับไม่ไหวอยู่ คือเอาเนี่ย สำหรับใครที่อยากรู้นะว่าผมใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรคือ Redmi Note 11เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู ก็จะเป็นประมาณนี้ <laughs> คือแบบ โทรศัพท์มันกากมาก ถามว่าทำไมถึงใช้โทรศัพท์กากก็คือใช้ต่อจาก คุณพ่อคุณแม่มานั่นเองนะครับโอเค มา เราจะเริ่มจาก ผมต้องทำบันไดก่อนเลยอย่างแรก สำหรับใครที่ไม่รู้นะคะว่าวางบันไดแล้วมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวทำให้ดูในคลิปนี้แล้วกัน โอเคมา ก็คือถ้าใครเปิดกล่องไม่ได้ถ้าอยากแบบ ปิด เขาเรียกว่าอะไรปิด เป็นฝ้าแล้วกันเพดานเป็นเพดาน เพื่อความสวยนะ กล่องน่าจะอยู่ตรงนี้ ใช่ โอเคแต่ว่าใครที่วางบันไดนะครับ วิธีการวางบันไดนะครับให้ทุกคนทำการวางบันไดอย่างนี้ ให้วางอย่างนี้ ให้วางให้มันบันไดมันคว่ำนะครับ โอเค อีกจุดหนึ่ง โอเค ให้วางบันไดอย่างนี้ให้วางอย่างนี้นะครับให้วางให้มันได้อย่างนี้นะครับถ้าวางอย่างนี้ก็คือถูกละ โอเคเราก็จะได้ลักษณะ เพื่อความสวยอันนี้เพื่อความสวยถ้าท่านผู้ชมไม่แคร์ก็วางอย่างนี้ได้เลย โอเค ก็ได้ละ เปิดกล่องได้แล้วนะ ลองดูนะว่าเปิดกล่องได้ไหม เปิดกล่องได้แล้ว โอเค แล้วก็ผมจะทำการเจาะรูไว้นิดนึง หรือไม่ก็ไม่ต้องเจาะก็ได้ โอเคแต่ที่แน่ผมจะเจาะรูไว้ แล้วก็จะเป็น ผมจะวาง อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ นี่ให้วางให้มันชี้มาฝั่งเรา ถ้า hopper มันชี้มาอย่างนี้แล้วแปลว่าถูกต้องนะครับ โอเค แล้วเราทำการวาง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  แล้วก็วาง โอเควิธีของผมก็จะได้อย่างนี้นะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่ามันขยายได้มันขยายฟาร์มได้เช็คดู ได้แล้ว โอเควิธีการเช็คนะว่า ถ้าสำหรับใครที่ ติดเพดานนะครับ ก็ สำหรับใครถ้ามันอยู่ข้างบนอันเนี้ยให้วางบล็อกกันไว้อย่างนี้นะครับแล้วถ้ามันมี เนี่ยแบบนึง มันแล้วมันวางโอ เค อ่ะ โอ้ย ลำบากโอเค เฮ้ยผมลืมวาง hopper นี่หว่า โอเคผมจะวางเพื่อไม่ให้มัน ผมจะวางให้มันเผื่อมันกระจายนะ โอเค อ่ะแล้วอ่ะใช้เครื่อง แล้วมันจะติดอย่างนี้เห็นไหม เห็นไหมมันจะติดอย่างนี้ หรือไม่ถ้ามันติดอย่างนี้ให้ท่านผู้ชมก็ ถ้ามันเป็นนี้ แต่ผมเอาไว้ทำไว้ทำไอ้นี่นะ ถ้าท่านผู้ชมมีแบบงบเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ทำไอ้เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยทำอันเนี้ย ให้วางไว้2ชั้นเลยก็ได้นะแต่ผมงบน้อย โอ้โห มืดอีกแล้วโอ้โหมืดเร็วเนาะโอเคปะ เราไปกันต่อเลย โอเค จุบจุบ ผมต้อง เผากระจกอีก โอเคกระจกนี่ผมเป็นสิ่งที่ผมอยากเผามันที่สุดละคือมันยากลำบาก คือมันไม่ได้ยากลำบากกับการที่เผามันหรอกมันยากลำบากที่จะต้องมาหาถ่านให้มัน คือผมไม่ต้องใช้ถ่านนะคือผมมีนี่ เขาเรียกว่าอะไรนะ มีรถไฟใต้ดิน <laughs> แบบเถื่อน ถังน้ำไม่มีเหรอวะเนี่ย โอ้โหมันโคตรแหลกเลยนะ ผมลืมตุนเอาไว้อะลืมตุนเอาไว้ ใส่นี่ไว้ก่อนนั้นโอเค เอาอันนี้2อันเลยแล้ว ลืมรถไฟโอ้ย โอเค มาเราไปกันต่อ อันนี้คือสิ่งที่ผมจะต้อง ใช้ลงไปใต้เหมืองโอ้ย โอเค ไอห้องนี้อาจจะเป็นห้องเก็บของในอนาคตของผมนะ เฮมะ ลงไปเลยบืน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  โอเคมาถึงแล้วโอเคเฮ้ยอย่านะอย่านะ เก็บ ไปต่อได้ บึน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  โอเคถึงแล้วนะครับ โอเคน่าจะเร็วนะเพราะว่าผมตัดไปนะอ๋อตกใจหมด กระจกน้อยไป โอเคผมทำการตุนเอาไว้ก่อน ถือว่าตุนเอาไว้แล้วกัน เพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไร ค่อนข้างที่จะโอ้โห ผม ทำไอเนี้ยกล่องแยกแล้วนะยังเก็บของได้แบบไอเนี้ยอยู่อ่ะ อันนี้คือผมเอาไว้ใช้ทำคลิปนะเอาไว้น่าจะคลิปหน้ามั้ง เดี๋ยวทำการเอาไว้ใส่กล่องอันนี้ไว้กันกล่องทำคลิป กล่องใช้ทำคลิป อ่าฮะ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 โอเค จะได้ละ เทใส่กับ ชุดเกราะใส่นี่ไปแล้ว นับว่าเป็นอาวุธ ของจำเป็นก็ไว้ใน โอเคมาเรามาเริ่มกันเลย ฮึบ เฮ้ย ลืมกระจกเฮ้ ชอบลืมอ่ะผมเป็นคนขี้ลืม โหแต่มันใช้ได้นานจริงนะลาวา โอเค เผาถือว่าเผากระจกเตรียมเอาไว้แล้วกันโอเคมา เดี๋ยวเรียกว่าจะพอหรือไม่ มากันแล้วนะครับฟาร์มอ้อยของผมเฮ้ยอ้อยอะไรล่ะ ฟาร์มไผ่ ลืมคิดเลยว่า ไม่เป็นไรละ ผมจะ เปลี่ยนนั่น ขี้ลืมอ่ะโอ้โห ไม่เป็นไรนะอ่ะคือวางนี้ โอเค โอเค ผมจะทำการวางใหม่นั่น เพราะผมลืมว่าจะต้องมี โอเค โอ้โหลืมโอ้โหลืม redstone อีกแล้ว ไม่เอาอ่ะเพื่อความสวยดีกว่า โอเคมา ตัดแล้วไปเจอกันอีกทีนึงโอเคนะครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ เราลองเช็คก่อน อ่าฮะใช้ได้ตามปกติ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ โอเค อ๋อฮะ โอเค แล้วก็ได้แล้ว อันนี้คือใส่กล่องเผื่อไว้ก็ได้นะครับ เผื่อของเต็มอะไรอย่างงี้ อ่าฮะ เจาะรูไว้อีกรูหนึ่งไว้ก็ดี นะครับ โอเค วิธีการปิดเปิดก็ได้ลักษณะอย่างนี้นะครับ โอเค อันนี้เอาไว้ใส่กล่องก็ได้นะครับ โอเค เฮ้ย ผมคิดผิดอีกแล้วเหรอเนี่ย จริงๆอ่ะผมขออภัยนะ เพราะผมลืม จริงๆไอ้พวกเนี้ยมันไม่เกี่ยวอะไรเลย โหทุบยากอีก อ่ะ จริงๆมันไม่เกี่ยวอะไรเลยนะไอ้พวกเนี้ยนะ โอเค จริงๆนี่พวกนี้ก็เป็นกล่องเก็บไม้ไผ่ก็ได้ โอเค แล้วก็ได้ลักษณะ แค่นี้ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ฝากกดติดตามให้ผมถึง 1,000 ซับด้วยนะครับ